แท้แบบนี้ตลอดอนันตกาล ก็เหมือนองค์ในหลวง เพิ่นได้ตรัสกับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการให้ไปรักพระองค์แต่ต้องการให้ลูกรักกันหลวงปู่ก็เช่นนั้น หลวงปู่ต้องการให้ลูกรักกันทนุถนอมน้ำใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความรักของลูกของเต้าที่มีต่อกันนั้นแหละจะเป็นกำลังมหา ธรรมมันยิ่งใหญ่ เกรียงไกรสามารถ ทำลายล้างโคตรเง่าเหล่ากอของพวกเปรตพวกผีพวกมาร ในขันธสันดานของลูกของเต้าทุกคน กำลังความรักสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งเดียวกันนั่นแหละคือกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีกองทัพธรรมใดที่จะแกร่ง มีประสิทธิภาพ ทรงอานุภาพ เหมือนกับความสมัครสมานรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กายหยาบก็เช่นเดียวกันกายละเอียดก็เช่นเดียวกัน โลกมนุษย์ก็ไม่แตกร้าว ถ้าเหล่าพวกกายหยาบรักใคร่สมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พวกกายทิพย์ พวกจิตวิญญาณ เทวเทวดาเลยไปถึงพรหมโลกเช่นเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด เปรตผีหรือพวกมารพวกอสูร ก็ไม่สามารถเข้าไปทำลายจิตใจ ของผู้ที่มีความรักให้ซึ่งกันและกัน รักนั้นไม่ใช่รัก ชนิดที่แปลกปลอมหรือจอมปลอมหรือปอกลอกแต่เป็นรักแท้ที่มีให้ ต่อกันและกันซึ่งกันและกันในไตรภพ พุทธศาสนาพุทธเจ้า ของพวกเราผู้ตั้งศาสนา หรือเป็นเจ้าของศาสนา เป็นพ่อแท้ก่อน แล้วก็สอน บุคคลต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยให้เป็นพ่อแท้เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาที่เรียกว่าสงสาวกหรือสังฆังสรณังคัจฉามิ โดยนำคำสอนที่เรียกว่า หลักธรรมหลักวินัย สอนพ่อ กลุ่มที่สองให้เป็นพ่อแท้ตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า พระองค์เป็นพ่อแท้มาก่อน รู้ว่าพ่อแท้นี้พ่อที่แท้นี่เลิศที่สุด ของแท้ไม่ใช่ของเทียม พ่อแท้ไม่ใช่พ่อเทียม เลิศเพราะเป็นของแท้ไม่ใช่ของเทียม แจ้งไปหมดในไตรภพ ว่ามีเฉพาะพ่อแท้เท่านั้นที่จะสามารถ ปกครองลูกเต้า ให้สมัครสมานรักใคร่เป็นหนึ่งอันเดียวกันได้ เพราะพ่อแท้นั้นไม่มีกิเลส ความหยาบโลนในจิตในใจไม่มี เหลือไว้แต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่อง สว่างไสวอยู่ ชุ่มเย็นอยู่ครอบโลกครอบจักรวาล อยู่แบบนั้นเพื่อลูกเพื่อเต้า ของพระองค์ จะเป็นกายหยาบกายละเอียดก็ตาม แม้พ่อจะเข้าสู่พระนิพพานแล้วก็ตาม แต่หลักคำสอนของผู้เป็นพ่อยังก้องในจิตในใจของลูกของเต้าตลอด กราบไหว้เทิดทูนตลอด มิเสื่อมคลาย ถึงพ่อจะไปแล้วเมื่อ 2,500 กว่าปี ไม่กลับมาให้ลูกเห็นหน้าอีก ไม่กลับมาเป็นพ่ออีกตลอดอนันตกาลเพราะเป็นพ่อครั้งเดียวพ่อแท้จะไม่กลับมาอีกเพราะเป็นพิมพ์เดียวพิมพ์สุดท้าย ถ้ากลับมาอีกก็แสดงว่าเป็นพ่อเทียมอยู่ เอาอะไรเป็นตัววางเอาอะไรเป็นตัววัดเอาอะไรเป็นตัว เป็นสมมุติและเอาอะไร เป็นหลักฐาน พยานที่มั่นคง ก็คือคำสอนของผู้เป็นพ่อ ถ้าใครได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของผู้เป็นพ่อแล้วผู้นั้นก็จะ สามารถรู้ซึ้งถึงบุญคุณพระคุณของผู้เป็นพ่อคือพระเจ้า และก็สามารถเป็นพ่อของลูกของเต้าต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุดแต่พ่อมีที่สิ้นสุด ลูกไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าลูกนั้นจะเป็นพ่อ ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพ่อแท้เมื่อไหร่ เมื่อนั้น การเวียนว่ายตายเกิดเป็นพ่อ เทียมก็ยุติ นี่คือพ่อแท้ หลวงปู่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นดังที่พูดให้ฟัง เราประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของผู้เป็นพ่อเต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์ พ่อให้สละเป็นสละตายเราก็เชื่อพ่อ พ่อให้อ่อนน้อมถ่อมตนเราก็เชื่อพ่อ พ่อให้มีสัจจะความจริงเราก็เชื่อพ่อ พ่อให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเราก็เชื่อพ่อ ลูกเอ๋ยถ้าลูกเชื่อพ่อ ลูกพึงประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพ่อที่เรียกว่ามรรคแปด คือศีลสมาธิปัญญา ถ้าลูกรักพ่อ ลูกต้องประพฤติปฏิบัติตามศีล ถ้าลูกรักพ่อ ลูกต้องเคารพเทิดทูนประพฤติปฏิบัติตาม สมาธิ คือจิตใจที่ตั้งมั่นเชื่อหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ ถ้าลูกรักพ่อลูกต้องใช้สติใช้กำลังปัญญา เพื่อรักษาคำสอนของผู้เป็นพ่อเทิดทูนผู้เป็นพ่อ การประพฤติปฏิบัติตนไม่ด่างพร้อยสมภูมิกับเป็นลูกแท้ไม่ใช่ลูกเทียม เพราะเราเจอพ่อแท้ ลูกก็ต้องแท้ด้วย ไม่งั้นลูกก็ไม่สามารถได้ พ่อที่แท้ ลูกก็ได้แต่พ่อเทียม เพราะของแท้กับของเทียมมันเข้ากันไม่ได้ ธาตุไม่เข้ากัน ถ้ามันเลือกก็เลือกคนละกุ๊ก ไม่สามารถที่จะผสมประสานกันได้ ไม่สามารถที่จะช่วยกันได้เพราะคนละเลือดคนละกุ๊ก คนละธาตุมันเข้ากันไม่ได้ เวลาหลวงปู่สอนลูกสอนเต้าหลวงปู่จึงสอนให้ลูกเต้านั้นรู้จักคุณค่าแห่งผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ บุพการีผู้มีพระคุณ หลวงปู่สอนแบบนี้ตั้งแต่ที่หลวงปู่อยู่กับพวกเรา ตั้งแต่พ่อ องค์นี้มาอยู่กับพวกเราสอนแบบนี้ สอนให้ลูกให้เต้ารักกันสมัครสมานเป็นหนึ่งอันเดียวกัน สอนให้รู้จักใช้สติใช้ปัญญา สิ่งไหนควรและสิ่งไหนไม่ควร ทั้งทางโลกและทางธรรม สอนให้ลูกมีใจเบิกบานไม่ให้หมกมุ่น แม้ทางธรรมก็ตามทางโลกก็ตาม เพราะผู้เป็นพ่อแท้ ผู้ที่จากพวกเราไปแล้วไม่กลับมาเป็นพ่อพวกเราอีกตลอดอนันตกาลคือพระพุทธเจ้า สอนพวกเราแบบนี้ หลวงปู่บอกให้ปฏิบัติตามแล้วหลวงปู่รู้ เห็น คำสอนของผู้เป็นพ่ออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงเอามาสอนพวกเรา แต่ว่าคน